สวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ครับผมตอนนี้เราคุยกันที่จังหวัดอุดรธานี
ใช่ค่ะ
นะครับคุยกับคุณพี่ชื่อ พ
สุทธิดาค่ะ
ี่สุทธิดานะ
ค่ะ
พี่สุทธิดา
ใช่ค่ะ
เป็นคุณแม่
ใช่
ของน้อง ไวยทยา
ค่ะชื่อเล่นก็น้องเขต
ครับ
พูดง่าย
ชื่ออะไรนะ
น้องเขตครับ
ๆน้องเขต
เขต
ครับ
ครับ
คือเขตอะไรเขตอำเภอเขตอะไรตำบลนี่เหรอโอเคครับน้องเขตนะ
ใช่ใช่ค่ะ ครับ
ตอนนี้เรานั่งคุยกันน้องเขตอายุเท่าไหร่
13ครับ
13 ปี
ครับ
นะ พี่สุทธิดา
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
39แล้วค่ะ
39 ปี
ค่ะ
แม่ป่วยหรือลูกป่วย
ลูกค่ะ
ลูกป่วย ป่วยเป็นอะไร
แกเป็นธาลัสซีเมียตั้งแต่อายุ7 ขวบ
หรือพูดง่ายๆว่าเลือดจาง
ใช่
แล้วเรารู้ได้ไงน้องเขาเป็น
อาก็ไปโรงพยาบาล
หมอบอก
ตอนนั้นแกป่วยบ่อย ตอนเด็กๆ แกป่วย เป็นหอบ เป็นป่วย เป็นปอดบวม
อืม
ทีนี้หมอก็ตรวจเลือด เขาบอกว่าเป็นโรคเลือดจาง
อืม อืม
ธาลัสซีเมียเป็นพาหะนะ
อ๋อ
พาหะแม่นะเป็น แต่แม่ถึงไม่ถึงขั้นได้เข้าเลือดนะ
อ๋อ คือแม่เป็นพาหะ
ใช่
แต่ว่าลูกมาเป็นตามก็คือพาหะนำเชื้อโอเค
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ผลปรากฏว่าแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ไม่ถึงขั้นเข้าเลือดแต่กินยาบำรุงอยู่นะแม่นะ
ครับครับครับ
ก็ได้กินแต่นานๆกินทีนะ
ครับ
อืม
ทีนี้ พี่สุทธิดาเห็นอาการเขาก็คือป่วยบ่อยมาก
ใช่
เดี๋ยวเป็นปอดอักเสบเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่อะไรต่างๆก็เลยพาไปหาหมอ
ใช่ หาหมอใช่ค่ะ
แล้วเรารู้ตั้งแต่ตอนน้องเขาอายุเท่าไหร่ว่าเป็น
7 ขวบ แกจะเป็นตั้งแต่7 ขวบได้เข้าเลือดตั้งแต่7 ขวบ
ถ่ายเลือด
ใช่เข้าเลือดทุกเดือน
รู้สึกยังไงครับตอนลูก ป่วยตอน7 ปีคือยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
อืม ก็ใช่
อ่า
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงก็สงสารแกนะเนาะ
อ่า
ลูกแต่มีสองคนนะคนโตไม่เป็น
คนโตไม่เป็น
ใช่ค่ะ
แต่คนเล็กเป็น
คนเล็กเป็น
แล้วทีนี้อ้าวโอเคมาคุยกับเรื่องของน้องเขาหน่อย
ค่ะ
น้องเขต พออาการเรามีอาการกำเริบขึ้นกำเริบขึ้นกำเริบขึ้น แล้วอาการหนักๆตอนไหนครับ
อาการเข้าเลือด ตอนที่แม่ไม่อยู่เนาะ ตอนที่หนูไม่อยู่น่ะ
ที่ว่าหนักนะ
หนักใช่เข้าเดือนละ2 ครั้งใช่ไหมลูก
ครับ
หนูไม่อยู่นะน่ะ แกก็ได้12 ขวบเนาะแม่ไป12 ขวบ แกเข้าเดือนหนึ่ง2 ครั้งเห็นพ่อแกโทรไปบอกว่า
ครับ
ลูกเข้าเลือด2 ครั้ง
ครับ
แต่ตอนนั้นก็รู้แล้วนะว่ามียาตัวนี้แต่ไม่ได้ให้แกกินไง
ทำไมอ่ะ
แกไม่กินเนี่ยแกจะกินยากนะนี่
อ่าอ่าอ่า
แกไม่กิน
อ่า
ทีนี้ ตอนนั้นแม่ไปอยู่เมืองนอกใช่ไหม หลังจากแม่ไปอยู่เมืองนอกแม่กลับมากันยา
อ๋อ
เมื่อกี้
คือพี่สุธิดาไปเมืองนอก
ใช่ค่ะ
ไปทำงานเมืองนอก
ไปเที่ยวหาน้องสาวที่นอร์เวย์น่ะ
อ่า
แต่นี้ลูกอยู่บ้าน3 เดือนไป3 เดือนนะลูกอยู่กับพ่อ อาหารการกินก็จะไม่ค่อยดีใช่ไหมแม่ไม่อยู่
เออแม่ไม่อยู่เออกินนั่นกินนี่ทำ
กินไม่รู้จักจะกินอะไรใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
แม่ไม่ได้ทำกับข้าวให้กินแกจะกินอะไรก็ไม่รู้ยาก็จะกินแล้วไม่กินก็ไม่รู้
ครับครับ
ทีนี้แม่ก็กลับมา ก็ให้กินยาตัวนี้
คือพี่กลับมาแล้วพี่ให้แกกินเลย
ใช่กลับมาก็กิน
อ่า
ตั้งแต่กันยา มันก็มาได้กี่เดือนละ5 เดือนใช่5
5 เดือนแล้ว
เดือน หลังจากกินตัวนี้แกไม่ได้เข้าเลือด5 เดือนนะ
โอ้ คือเดี๋ยวนะ พี่ไปเมืองนอก3 เดือน
ใช่
ให้เลือดตลอด
ตลอดเดือนละ2 ครั้ง
แต่พอพี่กลับมาจากเมืองนอกแล้วไม่ให้เลือด
ใช่ค่ะแต่ไปตรวจทุกเดือนนะ
เอาแล้ว อ๋อทุกเดือนไปตรวจแล้วหมอเป็นคนบอกว่าไม่ต้องให้
ทุกเดือน จะเลือดเขาเข้ม
เลือดความเข้มข้นของเลือดดี
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เดือนที่แล้วไปวันที่6พรุ่งนี้วันนัดอีก
พรุ่งนี้
ค่ะวันที่7น่ะ
เอา6ก่อนว่าไง
วันที่6เดือนที่แล้วก็ไม่ได้เข้าใช่ไหม
ว่าหมอ
ล่าสุดนะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลือดแกเข้ม
อืม
ดีขึ้นมาก
อ่า
แข็งแรงสดใสขึ้น
คิดว่าเกี่ยวกับตัวนี้ไหมครับ
คิดว่าเกี่ยวนะ
เลือกไปกินยาอย่างอื่นไหมยารากไม้หม้อต้มหม้อพัก
ไม่แกจะกินยาตัวนี้กับยาหมอ ยาบำรุงไง
น้ำผลไม้ที่เขาโฆษณา
ไม่ค่ะไม่ได้กินแต่แกจะไม่ค่อยกินนะบังคับเอา
มาครับเอา
แกบอกว่ามัน มีกลิ่น
แล้วทำไมน้องเขตไม่กินนะลูกทั้งที่รู้ว่ามันดีอะลูก
มัน
ไม่บังคับเอา
มีกลิ่นครับ
เอามันมีกลิ่น
แกไม่ชอบนะ
กินปกติกินส้มตำปลาร้าไหม
ไม่ค่อยกินปลาร้าครับ
แล้วกินไหมปลาร้า
แกไม่กินแกไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อย
อาหารที่ใส่ปลาร้าแกจะไม่กิน
อ่า แล้วถามน้องเขตว่าถ้าสิ่งนี้ทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้น แล้วทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดแล้วมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้น น้องจะกินไหม
กินครับ
เออ มันก็เป็นยาลูกคำว่ายาไม่มีอะไรไม่อร่อยยาไม่อร่อย
ค่ะ ค่ะต้องบังคับ
แต่ถ้ามันทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นเราก็ น้าคิดว่าน่าจะกินนะลูก
ครับ
นะเพราะว่ามันทำให้เราดีขึ้นไงลูก
ครับ ครับ
โอเคไหม
ครับ
เออนะ แล้วทีนี้น้องเขต ตอนนี้เนี่ยน้องเขตแข็งแรงขึ้นไหม
แข็งแรงขึ้นครับ
ไปเล่นกับเพื่อนได้อะไรได้ไหม
เตะบอลเล่นบอลเตะตะกร้อเล่น
กีฬาได้
เมื่อก่อนไม่ได้ไหม
กีฬาได้ แต่ก่อนได้แต่เหนื่อยเร็ว
อ่า
เหนื่อยเร็ว
แต่ตอนนี้เตะบอลได้
ครับ
วิ่งเล่นได้
ครับ
เล่นบอลนี่หมดชั่วโมงห
โหลดได้
ใช่
มดได้เลยเหรอ
ครับ
เกี่ยวกับตัวนี้ไหม
ผมคิดว่าเกี่ยวนะครับ แต่ก่อนมัน เล่นไม่ถึงชั่วโมงก็เหนื่อยแล้วครับแต่เดี๋ยวนี้เล่นจบชั่วโมงได้ครับ
อ่า ได้เลย
ครับ
แล้ว คุณครูสงสัยไหม
แต่ก่อนก็เล่นกับคุณครูนั่นแหละครับ แต่อย่างนี้คุณครูก็ไม่ว่าอะไรครับ เพราะว่าเล่นได้ครับ แต่ก่อนคุณครูไม่อยากให้เล่นครับ
เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นนั่นไปเนาะเดี๋ยวจะไป
ใช่ค่ะ
น็อกเป็น หัวใจหยุดเต้นใจวายเลยนะ
แกจะออกอาการเลยแต่ก่อนออกอาการเหนื่อยเลยครูก็ให้เลิกแต่ตอนนี้ก็เล่นได้ตลอด
ครับโอเคครับอ้าวพี่สุทธิดาคิดว่าเกี่ยวกับตัวนี้แน่นอน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้ามีคนที่เขาเป็นธาลัสซีเมียเหมือนลูกเรา
ก็ยังไม่ได้แนะนำใครเพราะว่า
นั่นแหละเราจะบอกเขายังไงว่ามันดียังไงอ่ะ
ก็
ถ้ามีคนที่บอกจริงเลยโม้หรือเปล่าเราจะบอกให้ไงเราจะบอกให้ไง
อ่ะ หนูก็บอกอยู่ดูจากลูกหนูก็พอละ
ไม่แต่ว่ามีคนไม่เชื่อเราจะพูดยังไงว่ามันดีจริงเราจะบอกเขายังไง
ก็บอกว่า ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ อยากให้เขากินลองดูนะคะว่า ดีไม่ดีกินลองดูเองก็แล้วกันอย่างเงี้ย
เราเรียนแล้วกัน
ค่ะ
ลูกคุณป่วยแล้วค่อยมากิน
ค่ะ
ฉันพูดวันนี้คุณอาจจะไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าให้คุณเชื่อก็คือคุณต้องลองเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับถ้ามีคนผ่านไปผ่านมา แล้วเขาจะมาคุยด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อยู่ที่อำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอเมืองนี่แหละค่ะ
อำเภอเมือง
ค่ะ
ขออนุญาตทราบบ้านเลขที่ครับคุณพี่สุธิดาชัย
บ้านเล็ก
ชินวงศ์
พุทธาวังค่ะแม่
พุทธวันอ๋อเป็นยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุล
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพี่สุธิดาพุทธาวัน
ใช่ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่154ค่ะ บ้านโนนสะอาดตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรค่ะ
ครับหรือเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
081-059-5577 ค่ะ
หรือซ้ำอีกทีครับ
081-059-5577
ครับถ้ามีคนเขาโทรมาถามหรือเขาจะอยากจะขอเป็นวิทยาทานหรืออยากจะคุยกับเราว่าเรา
ค่ะ
เป็นยังไงนะครับเขาอาจจะมีลูกป่วยเหมือนเราก็ได้นะ
ค่ะ
หรือเป็นปอดชื้นเป็นโรคปอดโรคหอบเหมือนตอนที่น้องเขาอายุ7 ขวบ
ค่ะ
นะครับเขาอาจจะมีปัญหาลึกๆทางใจแต่ว่าไม่รู้จะปรึกษาใครโทรมาคุยกับคุณพี่สุธิดาได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะเป็นวิทยาทานให้เขาด้วยนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วยืนยันว่าเด็กหรือน้องเขต ดีขึ้นเพราะตัวนี้จริง
ใช่ค่ะกินตัวนี้ค่ะตามนั้นค่ะ
สาบานได้ สาบานได้ นะว่าไม่ได้ว่าโกหกนะ
ใช่ค่ะแม่ก็กินค่ะ
ไม่ได้หลอกลวง เรื่องจริง
แต่ก่อนแม่เป็นเบาหวานความดันไม่ยอมลดเลย
แม่ใคร
แม่หนูน่ะ
แม่คือยายเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นไง
วันนี้ก็มาด้วย
เป็นไง
ก็ความดันแกลงปกติตอนนี้
จากน้ำตาลเท่าไหร่
น้ำตาลนี้ก็ยังไม่ลงแต่ความดันแก
ดีขึ้น
รู้ชัดเลยว่า ค่ะ
อ๋ออันนี้คือยายเขาเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือดีทั้งบ้านนะตอนเนี้ย
ยายเขา ใช่ค่ะกินทั้งบ้านพ่อแกก็กิน
นะครับ
แม่ก็กินหนูก็กินค่ะ
ครับ
กินทั้งบ้าน
ดีใจไหมครับ
ก็ดีค่ะ
นะดีใจ
ค่ะแต่เพื่อนที่โรงพยาบาลยังไม่ได้คุยให้เขาฟังนะต้องรอดูลูกตัวเองก่อนไง
จ้าจ้า
หนูรอดูก่อนว่าแกจะเป็นยังไง
แล้ววันนี้น้องเขตกินไปกี่ขวดแล้ว
ก็ไป2 ขวดกว่าๆแล้ว
2 ขวดกว่าๆแล้วกี่เดือนแล้วครับ
ค่ะ ก็ตั้งแต่กันยามา
5 เดือน
แต่แกไม่ค่อยกินไงเรื่อยๆไง
กินมั่งไม่กินมั่งเด็ก
ใช่ค่ะ
เราต้องบังคับให้เขากิน
ใช่ค่ะ
นะครับก็ไปผสมนมก็ได้
ครับ
ผสมนมกินก็ได้โอนตินก็ได้
อืม
นะแต่ไม่ใช่โอนตินร้อนนะเป็นโอนตินแบบเย็นๆแล้วแล้วก็ผสมเทตัวนี้จอกเข้าไป
ค่ะ
นะครับให้น้องเขากินได้เลย
ค่ะ
นะครับโอเคครับต้องขอบพระคุณพี่สุทธิดานะฮะและน้องเขตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กชาย วัยทยาชินวงศ์นะครับเป็นธาลัสซีเมียเลือดจาง
ใช่
ตั้งแต่อายุ7 ขวบ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบัน13
ครับ
13
นะครับมีความรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
แข็งแรงขึ้น
ค่ะหมอบอกเลย
แล้วก็วันนี้ไม่ได้ถ่ายเลือดเลย
ใช่หมอบอกเลยว่าเลือดเข้มแล้วก็อะไรล่ะม้ามนะ
หมา
ไม่โตค่ะ
เมื่อก่อนหมาโตใช่
ไม่โต ค่ะแต่คุณหมอบอกว่าต่อไปอาจจะได้ขับเหล็กอะไรเข้ายาขับเหล็กแต่ตอนนี้ไปหาหมอหมอไม่ให้เลยค่ะ
โอเคหน้าหมองงเลยไหม
ค่ะ
หมองง
หมอก็บอกว่า เอ๊ะมันเป็นยังไงเลือดดีขึ้นทุกเดือนไปพรุ่งนี้ก็จะไปเช็คดูอีกว่าจะเป็นยังไงค่ะ
คือว่าตรงๆก็คือหมองงกันแหละ
ค่ะ
<laughs> ดีเป็นไปได้ยังไง ถูกไหม
ครับ
ค่ะ
โอเคครับต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับรักกันนานๆอยู่เป็นร่มโพล่มไทรซึ่งกันและกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ